จบยุคโควิด นักท่องเที่ยวแห่กันออกเที่ยวในช่วงฤดูร้อน จนที่เที่ยวบางแห่งต้องถึงขั้นจำกัดจำนวนคนเข้า อันนี้คือสองข่าวรวมกัน ข่าวแรกก็คืออย่างที่บอกนักท่องเที่ยวแห่กันออกเที่ยวในเลิกกลัวโควิดกันแล้ว ก็คือเลิกกลัวมานานแล้ว แต่ว่าจำนวนมันมากจนล้น คือมีพูดข่าวอื่นว่าจนถึงขั้นสายการบินคือก็รับไม่ไหวเพราะว่าพนักงานก็ยังน้อย เพราะว่าได้เลิกจ้างไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นล้านคน ก็สายการบินก็เตรียมตัวไม่ทัน ก็เลยเป็นเหตุของการเลื่อนหรือเลิกเที่ยวบินจำนวนมากทั้งยุโรปทั้งอเมริกา คืออันนี้คือมุมของคนจะไปเที่ยวนะครับ คือมุมของคนจะไปเที่ยวก็อ่าเขาก็กระแสดีแล้วก็ก็เลยอยากจะออกไปเที่ยวกัน แล้วก็เที่ยวบินก็แพงมากนะครับ ช่วงนี้ไปยุโรปก็ สี่หมื่น อัพเป็นอย่างน้อยบางทีก็ห้า ห้าหกหมื่นเป็นแบบไปกลับนะ ฉะนั้นถ้าให้ดีก็ควรจะเป็นช่วงประมาณเดือนตุลาเป็นต้นไป ราคาก็จะถูกลง คือในขณะที่ทั่วโลกเขาก็จะเขาจบโควิดกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าประเทศของเรายังมีโควิด คือยังมีมาตรการโควิดอยู่ <laughs> ก็คงจะต้องดูจากข่าวอื่นที่เราพูดในวันเดียวกันนั่นแหละ คือเขายังไม่ยอมนะ เขายังไม่ยอมจบโควิดนะ เขายังไม่ยอมเขาจะลากต่อไปให้นานที่สุด ถึงแม้ว่าทางกฎระเบียบ อย่างเช่นให้เลิกใส่หน้ากากหรืออะไรก็จะออกมาแล้ว แต่ว่าทางการรณรงค์ การ เอ่อ กฎสังคม หรือเรียกว่ากฎหมู่ มันมีผลมากกว่ากฎหมาย อ่า เอาอันแรกก่อนนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวแบบว่าผ่านพ้นโควิดไปแล้ว เลิกกลัวโควิดไปแล้ว ก็คือออกเที่ยวกันอย่างหนักเลย ก็คือแล้วอันที่สองค่อยพูดถึงที่เที่ยวที่ไหนนะ ที่มีการจำกัดจำนวนคนเข้าด้วย เพราะว่าคนมาเยอะจนล้น คือถ้าเป็นช่วงโควิดแบบว่าอย่างเอาเป็นว่าอย่างเช่นปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ย พอมีการสำรวจปุ๊บเนี่ยก็จะยังมีคนกังวลอยู่ แต่ตอนนี้คือแทบจะไม่มีคนกังวลแล้ว มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่กังวลเกี่ยวกับโควิด ก็ถ้าสังเกตนะเวลาไปต่างประเทศเนี่ย กลุ่มไหนอ่ะที่ยังจะใส่หน้ากากอยู่ ก็แน่นอนก็คือคนที่มาจากเอเชียด้วยกัน ฉะนั้นเราก็เลยเดาเลยว่ามาจากประเทศไหน <laughs> เวลาเราเราเห็นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เรื่องหน้ากากย้ำก่อนไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่ามันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการสร้างความลำบากให้ตัวเองโดยที่ไม่ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เออ ถ้าเกิดว่าใส่ใน อ่า หมายถึงว่าถ้าอยากป้องกันตนเอง แล้วก็ใส่ในที่ที่มีคนเยอะๆ หรือว่าใน เอ่อ ขนส่งสาธารณะ อันนี้โอเค แต่เห็นตอนที่เรายังอยู่ที่นั่นก็เห็นบางคนแม้กระทั่งกลางแจ้งก็ยังใส่อ่ะ หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่เราก็รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะ ก็อยู่แถวๆนี้ทั้งนั้น ครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ผิดอะไร แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ยังเป็นแค่ควันหลงของ เอ่อ ที่คุ้นเคยกับเรื่องของโควิดอยู่เท่านั้นเอง แล้วผ่านไปอีกสักปีหนึ่งเป็นอย่างมาก ก็เดี๋ยวจะเริ่มเริ่มลืมกันไป เพราะว่าตอนนี้จากการสำรวจก็คือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าไม่กังวลอะไรเกี่ยวกับโควิด หรือถ้าเป็นก็เป็นแค่นิดเดียวเท่านั้นที่ยังกังวลอยู่ ทั้งๆที่เชื้อตัวนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นหลายล้านคนในช่วงแล้วก็ทีวีหรือสื่อต่างๆก็รายงานตัวเลขกันจริงเลยรายงานกันทุกวันเลย แต่ทีนี้ความต้องการท่องเที่ยวที่กลับมามากขึ้น แต่ว่าไอ้เรื่องของคนทำงานเนี่ยยังขาดแคลน คิดดูนะ ขนาดยุโรปเนี่ยเขามีการชดเชยให้อ่าผู้ประกอบการในช่วงที่มีการล็อกดาวน์หรือแพร่ระบาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ของเราเนี่ยของไทยไม่ได้ชดเชยอะไรเลยนะ แต่ทีนี้เขายัง staff shortage เลย ยังขาดแคลนพนักงานเลย แล้วของเราเนี่ยเดี๋ยวมีคนเข้ามาเยอะเนี่ยอยากจะดูเหมือนกันว่าจะไม่มีปัญหา จะมีปัญหาไหม ปัจจัยบวกนะครับที่ทำให้คนอยากจะมายุโรปก็คือแน่นอนว่ามีอะไรหลากหลายมากมาย มีคือมาแล้วเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง มีท่องที่เที่ยวดีๆเยอะแยะ แล้วก็มีการจัดการโควิดที่ดี คำว่าจัดการโควิดที่ดีน่าจะหมายรวมถึงการทำให้ผู้คนไม่กังวลโควิดด้วย ถ้าจัดการถ้าอ้างว่าจัดการโควิดได้ดี เพราะว่าออกมาตรการหรือออกการรณรงค์ที่กดดันประชาชนเนี่ย อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าจัดการดี เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนพ่อแม่เคี่ยวเข็นลูกให้กดดันลูกให้ดูหนังสือ แล้วสุดท้ายเด็กได้เกรดดีก็เลยเคลมว่าเป็นฝีมือตัวเอง แต่จริงๆแล้วก็คือเด็กโตมาด้วยความกดดัน เปรียบเทียบกับเด็กอีกคนนึงซึ่งอาจจะคะแนนไม่ได้ดีเท่า แต่ว่าได้เขาเรียกอะไรใช้ได้เล่นได้หาประสบการณ์ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ก็ให้เดาว่าเด็กสองคนนี้โตมาแล้วจะต่างกันอย่างไร แต่ปัจจัยลบของของยุโรปก็คือตอนนี้ที่มีสงครามรัสเซียกับยูเครนอยู่ใช่ไหมครับ เออลองคิดดูนะครับ ของยุโรปเนี่ยเขามีปัญหารุมเร้าอยู่ตลอดนะ ใช่ไหมตอนช่วงโควิดเนี่ยยุโรปก็โดนหนักเลย แล้วก็พอตรงนี้ก็ยังโดนเรื่องของผลกระทบจากสงครามอีก เพราะว่าผลกระทบเนี่ยก็ทำให้อ่าเขาก็ต้องพึ่งพาพลังงานของตนเองมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไม่จะพยายามไม่ซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียแล้ว แล้วก็น้ำมันแพงก็ทำให้การเดินทางภายในทวีปก็ก็คือยากลำบาก เอาเป็นว่าเรื่องของสงครามซะมากกว่า อ๋อเรื่องของการขาดแคลนอาหารมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ายูเครนเองก็เป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญที่ส่งเหมือนส่งวัตถุดิบมาให้ประเทศทางยุโรปตะวันตกด้วย ในขณะที่ของเราเนี่ยคือปัญหาไม่ค่อยจะมีจริงๆแล้วคือทำตัวเองทั้งสิ้น พอตัวเองไม่ค่อยมีปัญหาก็เลยต้องทำให้ตัวเองมีปัญหา เอ๊ะยังไง ก็คือ <laughs> คือทำให้ตัวเองมีปัญหาซะเอง แต่ปัญหาจากภายนอกจริงๆแล้วไม่ถ้าดูจริงๆแล้วไม่ค่อยจะมี เป็นประเทศที่สองที่โควิดเข้ามา แต่ก็ไม่ได้กระทบร้ายแรง เพราะว่าประชาชนนี่คือป้องกันตนเองได้ดีตามธรรมชาติที่เขาอาจจะกังวลเรื่องพวกนี้มาก เขาก็ป้องป้องกันตนเองได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเมืองร้อนด้วยโควิดจริงๆก็ไม่ได้ระบาดอะไรมาก ก็คือไม่ได้กระเทือนอะไร แต่ว่าชอบออกมาตรการที่ทำให้ตัวเองกระเทือน ข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่มาพร้อมกับโควิดก็คือการ การยกเลิกหรือการเลื่อนเที่ยวบินที่ยืดหยุ่น อ่าคือความยืดหยุ่นในการเดินทางทุกอย่างนั่นแหละที่เขาจะต้องมีออกมาเผื่อเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ่อแต่ว่าปัจจัยลบก็คือ เนื่องจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากฉะนั้นเอ่อชาวดัตช์ก็คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องการจะจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาในที่เที่ยวบางแห่ง อย่างเช่นการจะต้องจองก่อน ก็เนี่ยจะเริ่มแล้วก็คือสถานที่เที่ยวบางแห่งจะต้องจองก่อนเพราะว่าจะจำกัดจำนวนคนในขณะที่ชาวเยอรมัน เอ่อก็ไม่ได้ไม่ได้ รังเกียจอะไรถ้าเกิดว่ามาตรการโควิดจะกลับมาถ้าจำเป็น ก็อันที่สองนะครับเขาบอกว่าทางใต้ทางทางใต้ของฝรั่งเศส ก็มีการต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชม เพื่อรักษาสภาพแวดล้อม ก็อย่านึกว่าจะมีแค่ตรงนี้นะครับ คือเขาก็คงจะตามๆกันมาก็คือถ้าเกิดมีที่นี่เริ่มจำกัดแล้วเนี่ยที่อื่นก็อาจจะมีการจำกัดด้วยก็ได้ต้องเผื่อใจไว้ ทางใต้ของฝรั่งเศสที่ว่านี้ก็คือ คาลังส์นะครับถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษนะ <laughs> เอาอ่านภาษาฝรั่งเศสแล้วไม่รู้อาจไม่รู้จะอ่านยังไงจริงๆอาจจะอ่านผิดก็ได้ก็คืออยู่ทางใต้อยู่ตรงนี้ นี่ อยู่แถวนี้อยู่ใกล้เมืองมาเซนะครับทางใต้ของฝรั่งเศส ก็เริ่มต้นแล้วที่จะ ว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ถ้าเกิดว่าไม่มีการจองมาก่อนล่วงหน้าก็คือเป็นการจำกัดจำนวนคน เพื่อที่จะปกป้องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือในพื้นพื้นที่นี้เนี่ยก็ประกอบด้วยอ่าวที่ยอดนิยมถึงสองแห่ง ก็คืออยู่ในระหว่างมามาเซและก็แคสซิส ก็คือมีทั้ง กลุ่มของรูปแบบหิน เป็นแนวหินเก่าแก่แล้วก็หน้าผาสูงชัน แล้วก็มีสัตว์ทะเลหายากอีกมากมายก็คือเป็นเขตที่ห้ามว่ายน้ำเพราะว่าต้องรักษาสภาพแวดล้อมเอาเป็นว่าเป็นเขตที่สวยมากแล้วก็จะมีธรรมชาติที่ดีมาก เฉพาะช่วงซัมเมอร์จะเปิดให้เยี่ยมชมได้แค่วันละสี่ร้อยคน ฮะถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยให้เข้าชมได้วันละ สองพันห้าร้อย อันนี้จะเหลือแค่สี่ร้อย ก็อาจจะทำแค่ช่วงสั้นๆก็ช่วงสิบกรกฎาคมจนถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคม ก็คือโดยรวมแล้วข่าวนี้เขาไม่ได้บอกว่าเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะเกินเขาเลยต้องปิดหรืออะไรนะครับเอ่อแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่ต้องปิดต้องจำกัดจำนวนคนหรืออะไรแต่ว่ามันก็มีส่วนแน่ถ้ายังไงช่วงนี้มีดีมานด์การเดินทางมากขึ้นกว่าเดิมมากฉะนั้นก็ ปกติก็ให้ สองพันห้าร้อย ต่อวันใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องมีเพิ่มขึ้นอีกถ้าเกิดไม่ได้จำกัด ก็คือเอาเป็นว่าถ้าคือเขาบอกว่าแนวหินที่นี่หรืออะไรที่มันไวต่อการพังทลายได้ง่ายฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องจำกัดจำนวนคนแล้วก็รักษาธรรมชาติให้มากที่สุดเอาเป็นว่ารีบทำไว้ก่อนก็ดีดีกว่าให้มันมีปัญหาอย่างเช่นเอ่ออ่าวมาหยาที่เคยต้องปิดไปช่วงหนึ่งที่อ้างว่าปะการังเอ่ยธรรมชาติเอ่ยถูกนักท่องเที่ยวทำลายหรืออะไรเงี้ยก็ปล่อยปละละเลยจนมีปัญหาแล้วสุดท้ายก็ต้องปิดไปนานมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เห็นเห็นเขาเขาลางตั้งแต่ต้นก็รีบจำกัดจำนวนคนไว้ก่อนก็โอเคไม่ใช่ว่าให้มันมีปัญหาแล้วก็ปิดแล้วก็มาโทษนักท่องเที่ยว แถมว่าเขายังให้เข้าโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วยนะแต่ของเราเนี่ย คือไม่แน่ใจมีค่าเข้าอ่าวมาหยาหรือเปล่าอาจจะต้องมีอ่ะต้องมี แล้วก็ยังไงก็ต้องซื้อทัวร์เรือสปีดโบ๊ทไป เอาเป็นว่าเขาจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมใช่ไหมผ่านทางทัวร์หรืออะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ได้เก็บค่าเข้าอะไรเลย <laughs> ฉะนั้นของเราเก็บเงินผ่านทางทัวร์เสร็จแล้วเราก็ไปว่านักท่องเที่ยวอีกคือรอให้มันเอ่ออ่าวมันมีปัญหาก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยมาปิดทีหลังอะไรเงี้ย แล้วไปว่าคนมาทำลายสภาพแวดล้อมอันนี้เขาไม่ได้เก็บนะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจำกัดจำนวนคนได้ ก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสที่มีการบางแห่งจำกัดนะ จำกัดจำนวนคนก็อย่างบาร์เซโลนาในสเปนก็เพิ่งจะประกาศจำกัดจำนวนของผู้เข้าเยี่ยมชมนะครับเอ่อเหมือนว่าลดในเรื่องของการ ท่องเที่ยวที่มากเกินไป อย่างเช่นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปหนึ่งคือเวลาเราเดินเยี่ยมชม ในเมืองเก่าเนี่ยเขาก็จะมีคือจริงๆเราเดินเองได้อยู่แล้วแต่ว่าจะมีแบบพวก ที่เขาจ้างไกด์มาบรรยายใช่ไหมก็ ก็ดีกว่าคนเดินเองในแง่ที่ว่าก็จะได้ได้ฟังรู้เรื่องประวัติศาสตร์ด้วยปกติจะมีกรุ๊ปละสามสิบตอนนี้ ไกด์หนึ่งคนจะได้แค่สิบ ห้าคนต่อต่อไกด์หนึ่งคน แล้วก็ยังให้ใส่เป็นหูฟังแทนที่จะ แบบว่าไกด์จะประกาศผ่านโทรโข่ง ก็คือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ ก็คือการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับก็อาจจะดูวุ่นวายสักนิดนึงเพราะว่าคือเราอยากออกคนอื่นเขาก็ต้องอยากออกด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะเหมือนแบบเป็นเรื่องของ อะไรเขาเรียกอะไรเพิ่งผ่านวิกฤตอ่ะก็ จะเป็นการที่คนอัดอั้นแล้วก็ออกเที่ยวกันเยอะก็จะจะมีปัญหาบ้างฉะนั้นก็คือเชื่อว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ